ครับผมหลายคนนะครับที่มีแบงค์ ร้อยนะครับแบบนี้นะครับหรือว่าบางคนก็เรียกกันว่าแบงค์แบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์นะครับ มีสะสมอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะครับว่านอกจากตัวแบงค์แล้วนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยยังมีทำแบบ ที่เป็นมีปกออกมาด้วยนะครับ คู่ใส่มานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆมานำเสนอให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับในการที่จะซื้อหามาเก็บสะสมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับกับความสุขใจสไตล์คนสะสมทรัพย์เชิญครับ แบงค์ร้อยรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบงค์ร้อยที่ระลึกนะครับผม ครบหกสิบปีนะครับ ที่ในหลวงรเก้านะครับแต่งงานนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็น ในหลวงรเก้ายืนคู่กับพระราชินีรเก้านะครับ ก็จะมีท่านได้โบกพระหัตถ์ครับโบกมือนะครับ เขาก็จะเลยเรียกกันว่าเป็นแบงค์โบกพระหัตถ์นั่นเองนะครับแบงค์ร้อยโบกพระหัตถ์นะครับ หมวดตัวอักษรนะครับก็จะมีหมวด ตัว อาร์ นะครับ เก้า อาร์ ทอธงนะครับแล้วก็จะมีตัวหมวด เก้า เอส ทอธงด้วยนะครับซึ่งหมวด เก้า เอส ทอธงเนี่ย ก็จะหายากกว่าหมวด เก้า อาร์ นะครับ ถ้าราคาซื้อขายนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะครับถ้าเป็น เฉพาะตัวธนบัตรอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นหมวด ตัว S ก็ราคาก็จะสูงมากขึ้นนะครับหรือว่าถ้าเป็นตัวเลขสวยนะครับก็จะราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลายคนนะครับ อาจจะมีแค่ตัวแบงก์อย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้ว ในช่วงนั้นนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีทำออกมาที่เป็นเขาเรียกว่า เป็นปกนะครับปกธนบัตรนะครับโดยที่ จะมีการนะครับ ใส่ธนบัตรไว้ข้างในแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้คู่มือธนบัตรไทยเล่มนี้นะครับผมไว้เก็บเป็นข้อมูลนะครับ บอกเลยนะครับว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ คู่มือธนบัตรไทยเล่มล่าสุดเพิ่งออกนะครับปีนี้เลยนะครับมีธนบัตรนะครับตั้งแต่แบบที่หนึ่งนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ยังมีธนบัตรที่ระลึกนะครับจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับใครที่สั่งจองกับผมนะครับผมจะมีของแถมพิเศษด้วยนะครับก็จะมีเป็นคู่มือ ผู้ใช้ธนบัตรนะครับจะเป็นทั้งแบบสิบหกนะครับ แล้วก็แบบสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ยังมี โบชัวของแบงค์ยี่สิบบาทโพลิเมอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวที่เป็นแบบฟอร์มนะครับ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับของธนบัตรที่เราเก็บสะสมนะครับ ก็จะแถมให้ไปนะครับ ตอนนี้เหลือชุดสุดท้ายนะครับ ใครที่ต้องการนะครับ ก็รีบเลยนะครับ แอดไลน์ kidsdc นะครับ มาสั่งจองกันได้เลยนะครับ หลังจากนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับสำหรับอยู่ที่ผมนะครับ ก็เชิญกันได้นะครับ โดยที่ปกธนบัตรนะครับ ถ้าใครไปเดินเลือกหาซื้อมาสะสมนะครับ แล้วเจอแบบที่มีปกนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเก็บมาสะสมกันได้นะครับ เพราะว่าที่ปกธนบัตรก็จะมีเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับ ลักษณะของธนบัตรนะครับ หรือว่าจะเป็นจำนวนการผลิตนะครับ ผลิตที่ไหนจ่ายแลกเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีข้อมูลนะครับในการเลือกซื้อสำหรับตัวที่เป็นธนบัตรที่มาพร้อมปกนะครับ ก็คือว่าปกธนบัตรเนี่ยจะมีด้วยกันสองแบบนะครับ ที่ผมเก็บรวบรวมข้อมูลมานะครับ ก็คือถ้าเราไม่มีตัวอย่างนะครับในการที่จะเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะไม่ทราบนะครับว่ามีด้วยกันสองแบบนะครับ โดยแบบหนึ่งนะครับจะเป็นแบบที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นคนจัดพิมพ์ออกมานะครับ ให้ประชาชนแลกนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบที่นักสะสมนะครับ พ่อค้านะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยอยากจะมีเก็บสะสม ก็เลยมีพ่อค้านะครับนำปกของจริงนะครับ ไปถ่ายเอกสารแล้วก็ทำมาเป็นปกนะครับ ให้พวกเราได้ซื้อมาเก็บสะสมนะครับ ลักษณะความแตกต่างนะครับ ที่เราจะดูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ สองปกนี้นะครับ ซ้ายนะครับ แล้วก็ขวา เพื่อนๆลองทายดูนะครับว่าอันไหนของจริงนะครับ ไม่ใช่อันไหนของจริง อันไหนออกจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ปกใบไหนที่เป็นปกที่ถ่ายเอกสารออกมาทำขึ้นมาเพื่อให้นักสะสมได้เก็บสะสมอีกนะครับ เรามาดูกันนะครับความแตกต่างนะครับ ถ้ามองถ้าเรามีให้เปรียบเทียบนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าสีนะครับ สีที่พิมพ์ออกมานะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะสีออกจะเข้มนะครับ ด้านขวามือเนี่ยออกจะจางๆนะครับ แต่ลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยจะมองแค่เรื่องสีอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นการที่เขาเอาต้นฉบับนะครับ ไปสแกนแล้วก็ปริ้นออกมานะครับ พิมพ์ออกมานะครับ มันก็จะเหมือนกันนะครับ ลักษณะของเนื้อกระดาษก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ข้อคงข้อความขนาดต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดสังเกตนะครับ ว่าแบบไหนที่เป็นแบบที่ปริ้นขึ้นมานะครับ กับแบบไหนที่เป็นออกมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ จะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าสีของกระดาษจะมีความแตกต่างนะครับ ด้านขวามือเนี่ยสีออกจะออกชมพูชมพูนวลๆนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือจะออกขาวๆนะครับ ครับผม ครับมาถึงเฉลยนะครับ ปกที่ซ้ายมือของผมนะครับ ที่มีความเข้มนะครับ แล้วก็ด้านในสีออกขาวๆนะครับ เป็นปกที่ จะทำขึ้นมาใหม่นะครับ โดย พ่อท่านพ่อค้าแม่ค้านะครับทำมาเพื่อให้นักสะสมได้มีเก็บสะสมนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ กระแสเก็บสะสมนี่บูมมากเลยนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ ที่เห็นออกสีออกชมพูชมพูหน่อยนะครับ จะเป็นปกที่ต้นฉบับนะครับ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ลักษณะนะครับ ถ้าใครไปซื้อนะครับ ก็สังเกตดูได้นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะนะครับ สีจะเห็นความแตกต่างนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อโดยไม่มีตัวเปรียบเทียบก็ให้เราพิจารณาดูนะครับว่าถ้าเป็นสีอ่อนเนี่ยก็คือจะเป็นปกที่ทำมารุ่นหลังนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีเข้มเนี่ยเป็นปกที่รุ่นแรกที่ต้นฉบับนะครับทำมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งราคานะครับ ธนบัตรที่รวมปกด้วยเนี่ยก็จะราคา มาก สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าอยากจะได้ปกแบบทำมาขึ้นมาใหม่ หรือว่าอยากได้ปกแบบต้นฉบับนะครับ ซึ่งราคาก็อาจจะแบบทำขึ้นมาใหม่เนี่ยก็อาจจะถูกกว่าแบบต้นฉบับนิดหน่อยนะครับ ก็พิจารณาเรื่องราคาดูนะครับ และสำหรับใครที่อยากมีข้อมูลนะครับ เรื่องจำนวนการผลิตนะครับ หรือว่าประเทศไทยเนี่ยมีธนบัตรกี่รุ่นกี่แบบนะครับ ก็สามารถตอนนี้นะครับ มีคู่มือธนบัตรนะครับ ที่เราสามารถที่จะเป็นแหล่งข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสำหรับคู่มือธนบัตรเล่มนี้นะครับ อัดแน่นด้วยความรู้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนการผลิตนะครับ หมวดตัวอักษรต่างๆ หรือว่าจะเป็นแบบลายเซ็นนะครับ รุ่นไหนผลิตมากน้อยเท่าไหร่ ลายเซ็นใครหายาก ราคาประเมินนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่มือของนักสะสมตัวจริง หรือว่าท่านที่สนใจได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องมือใหม่สะสมทรัพย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ